ห้าเช้าข่าวใหญ่ลงพื้นที่อุทยานเบญจสิรินะคะที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทใจกลางกรุงเทพมหานครเพื่อมาดูบ่อน้ำที่อยู่กลางอุทยานแห่งนี้ค่ะเพราะว่าบ่อน้ำที่นี่นะคะมีรายงานเข้ามาว่ามีเต่าอยู่จำนวนมากแต่ว่าปัจจุบันเต่าเริ่มล้มตายและเมื่อทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจค่ะพบว่าเต่าหลายตัวในบ่อแห่งนี้นะคะมีตะไคร่เกาะเต็มกระดองและพบว่าสภาพที่นี่นะคะไม่เหมาะสมกับความเป็นอยู่ของเต่าเพราะว่ากลางบึงไม่มีที่ขึ้นมาของเต่าให้เต่าขึ้นมาตากแดดได้เลยค่ะซึ่งสัตวแพทย์เองก็บอกว่าสภาพลักษณะนี้นะคะไม่เหมาะกับความเป็นอยู่ของเต่าค่ะ ภาพที่ถูกแชร์ใน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ว่าเต่าสวนเบญจสิริสภาพกำลังจะตายป่วยเป็นโรคหลายสิบตัวเต่าลอยคออยู่ในน้ำสภาพกระดองมีแต่ตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะเต่าหลายตัวพยายามปีนขึ้นขอบบ่อแต่ก็ปีนไม่ได้ทำให้ทีมข่าวห้าเช้าข่าวใหญ่ตามประเด็นเรื่องนี้ต่อเพื่อหาความจริงจึงพบว่าสภาพเต่าในสวนเบญจสิริเป็นเช่นนั้นจริงเมื่อเดินดูขอบบ่อจะพบเต่าหลายตัวว่ายน้ำเข้าหาคนเพื่อขออาหารแต่ละตัวกระดองจะสกปรกขณะที่ทีมข่าวพบว่าเต่าตัวนี้กำลังพยายามปีนขึ้นมาผึ่งแดดแต่เมื่อดูจากภาพก็เป็นอย่างที่เห็น เต่าน้อยตัวนี้พยายามสุดแรงของกำลังขาที่มีแต่สุดท้ายก็สู้ความสูงของขอบปูนไม่ไหวและร่วงตกน้ำในที่สุดทีมข่าวจึงมุ่งหน้าหาคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเต่าว่าสวนแห่งนี้เหมาะสมหรือไม่กับสภาพความเป็นอยู่ของเต่าแล้วสภาพกระดองเต่าที่เห็นทุกตัวเลยค่ะมันจะมีตะไคร่น้ำสีเขียวที่เกาะอยู่หนามากอันนี้มันฟ้องอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นฟ้องว่าไม่ได้ตากแดดค่ะ
อืม
คือคือสัตว์ที่พอตากแดดปั๊บเนี่ยเขาจะเอาพวกตะไคร่พวกนี้ออก แล้วก็มีพวกปลิงนะคะ หรือว่าพวกพยาธิต่างๆที่อยู่ภายนอกเนี่ย พอตากแดดก็จะยืดคอยืดขาออกมา แล้วก็จะทำให้พวกพยาธิเหล่านี้หลุดออกไปด้วย แล้วก็ตะพงตะไคร่หลุดด้วยค่ะ
อย่างนี้การที่มันมีตะไคร่เกาะอยู่ตามหลังเยอะมีพยาธิมีปลิงมันทำให้เกิดเป็นโรคได้ไหมคะ
คือเขาเนี่ยก็คือสัตว์ก็แสดงว่าสัตว์เนี่ยจะอ่อนแอมาก และเมื่อสัตว์อ่อนแอมากเนี่ยก็จะมีโรคอื่นๆกลับมา ถ้าถ้าเราไปดูเนี่ยจะเห็นมีเต่าบางตัวเนี่ยที่ลอยน้ำแล้วก็ไม่สามารถจะว่ายลงไปได้นะคะจำนวนมาก อันนี้เนี่ยก็คือเต่าที่ปอดอักเสบ นะคะ มีสภาพของปอดที่ที่ที่ใช้ไม่ได้ละ จึงไม่สามารถจะเอาอากาศออกจากปอดได้เพื่อจะดำน้ำก็เหมือนมีลูกโป่งอยู่ในตัว แล้วยิ่งยิ่งเป็นอย่างนี้ก็ยิ่งเครียดก็แสดงว่าอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่ามีภาวะต่างๆในตัวเกิดขึ้น
สิ่งที่ทีมข่าวพบเห็นคือเต่าส่วนใหญ่ในสวนมักลอยน้ำตัวเอียง ทรงตัวลำบาก บางตัวกระดองโผล่เหนือน้ำ แบบเต่าตัวนี้ตะไคร่เกาะจนขอบกระดองเปื่อย ขาหลังขยับไม่ค่อยได้ และเต่าในสวนเบญจสิริมีลักษณะเช่นนี้จำนวนมาก เมื่อเดินดูบ่อฝั่งติดกับห้างเอ็มโพเรียม จะพบเต่าป่วยหลายสิบตัวมารวมตัวกันอยู่ฝั่งนี้
อย่างเต่าที่เห็นที่จมตัวลงไม่ได้อันนั้นนะคะก็เป็นเต่านา
ค่ะ
เต่านาเนี่ยก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เป็นพิเศษก็คือภาษาอังกฤษชื่อว่า
อืม
snail eating turtle เขาจะกินเขาจะกินเฉพาะพวกหอย นะคะแล้วพวกนี้คือถ้าไม่ได้หอยก็คือตาย
ค่ะ กินเฉพาะหอยอย่างเดียวเลยคะ
กินหอยคือเขาอาจจะกินแมลงกินอะไรบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วอาหารก็คือหอยเป็นลักษณะหอยขมสำหรับตัวตัวหมอเองเนี่ยปกติเนี่ยถ้าใครมาถามว่าจะไปปล่อยเต่าจะทำยังไงเนี่ย เราเลี่ยงไม่ได้เราก็จะบอกเลยบอกว่าถ้าคุณคิดจะปล่อยเต่านาเนี่ยช่วยปล่อยหอยขมไปด้วยความขื่นขมจะได้หายไปแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเทคนิคที่เราจะให้สัตว์เนี่ยมีอาหาร
อืมอืม
ขอบบ่อสวนเบญจสิริจากภาพที่เห็นเป็นปูนทั้งหมด ไม่มีรอยต่อเนินดิน หรือทางลาดที่เต่าจะเดินขึ้นมาได้ ส่วนกลางบ่อเป็นน้ำพุ ดูจากแวดล้อมของบ่อจะเห็นว่าไม่มีจุดที่ให้เต่าขึ้นมาตากแดดได้เลย สัตวแพทย์บอกว่านี่คือประเด็นสำคัญที่ทำร้ายเต่ามาก เพราะเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานไม่ใช่สัตว์น้ำ เต่าต้องใช้ชีวิตทั้งบนบกและในน้ำ และการตากแดดของเต่าคือการสร้างวิตามิน
อันแรกเลยที่จะทำได้คือทำแพกลางน้ำนะคะ
แพ
ทำเป็นแพกลางน้ำลอยไว้แล้วก็ให้แต่ว่าอย่าสูงเกินไปนะคะเพราะว่าตอนนี้บ่อซีเมนต์เนี่ยขอบเนี่ยมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้วแต่ทำแพกลางน้ำไว้แล้วก็ทำเป็นทางลาด ลงไปในน้ำนะคะเพื่อให้สัตว์เนี่ยเต่าเนี่ยสามารถที่จะเดินขึ้นมาบนแพได้แล้วจะเห็นเลยค่ะก็จะออกมาผึ่งแดดแล้วก็อย่าทำที่เดียวนะคะทำหลายๆแห่งเพื่อที่สัตว์ในเขตต่างๆนี่จะได้ไม่แย่งกันแล้วก็แล้วก็สามารถขึ้นมาขึ้นมาผึ่งได้นะคะ
อืม อืม เป็นแพไม้เหรอคะอาจารย์แพอะไรก็ได้ธรรมดาต้นทุนก็ไม่ได้สูงนะคะ
ไม้ไผ่ก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ใช่ค่ะ ต้นทำไม่ไม่แพงเลยค่ะไม้ไผ่ก็ได้ค่ะเอามามัดกันเป็นแพสวยดีออกแล้วก็แล้วก็ทำทางทำให้มันมีทางให้เขาขึ้นได้นิดนึงมันก็เหมือนลูกระนาดเนี่ยเพราะฉะนั้นสัตว์ก็จะไม่ลื่นตกลงไป
อืม อืม
คุณหมอนันทริกายังฝากถึงการปล่อยเต่าว่าคนใจบุญทั้งหลายกำลังฆ่ามันโดยไม่รู้ตัว จากอยากทำบุญต่ออายุยืนนานกลับกลายเป็นการฆ่าสัตว์เพราะปล่อยเต่าผิดที่สวนเบญจสิริแม่น้ำคลื่นแรงๆอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาบ่อน้ำในวัดที่แออัดคือสถานที่ที่ผิดทั้งนั้นน้ำที่เหมาะกับเต่าคือน้ำนิ่งๆมีตลิ่งมีทางลาดให้เต่าเดินและสิ่งสำคัญที่คนไม่เคยรู้คือการปล่อยเต่าไม่ใช่การจับตัวเต่าแล้วหย่อนเต่าลงน้ำทันที ให้คิดว่าเต่าคือคน ถ้าจับคนหย่อนลงน้ำจะหายใจไม่ทันและสำลักน้ำ วิธีที่ถูกคือปล่อยเต่าลงพื้น และให้เต่าตัดสินใจเดินลงน้ำเอง ส่วนเต่าก็มีหลายชนิด ไม่ใช่ทุกชนิดจะสามารถลงน้ำได้ เช่นเต่าบก หากปล่อยลงน้ำก็คือการฆ่ามันทั้งเป็น ส่วนอาหารที่เต่ากินได้ก็ไม่ใช่ขนมปังหรืออาหารเม็ด แต่คือสัตว์น้ำหรือพืชที่อยู่ใกล้ๆน้ำ
ปล่อยเต่าผิดวิธีนี่ก็คือการฆ่าเขาถูกไหมอาจารย์
ก็เป็นการทำบุญที่กลายเป็นบาปโดยไม่เจตนานะคะ จริงๆคนที่ทำบุญเนี่ยเขาเจตนาดีนะคะ อยากจะให้สัตว์มีชีวิตต่อไป อยากจะอยากจะให้ได้บุญให้เข้ากับครอบครัวกับตัวเอง แต่ด้วยความที่ไม่ไม่เข้าใจถึงธรรมชาติของสัตว์ แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาพอที่จะมาคิดถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เขาทำผิดวิธี
อืม
นะคะ แต่เจตนาเขาดีค่ะ
ทีมข่าวห้าเช้าข่าวใหญ่กำลังประสานทางกทมให้ช่วยแก้ปัญหาเต่าสวนเบญจสิริ ให้ช่วยสร้างแพให้เต่าขึ้นมาตากแดดตามที่คุณหมอแนะนำ หรือปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับเต่านำเต่าป่วยไปรักษา โดยทางชมรมรักเต่าก็ยินดีร่วมมือ เพื่อให้จุดพักผ่อนของคนกรุงนี้เป็นที่อยู่ของเต่าที่ดีได้ด้วย ทีมข่าวห้าเช้าข่าวใหญ่จะตามประเด็นนี้ต่อว่าสภาพความเป็นอยู่ของเต่าสวนเบญจสิรินี้จะดีขึ้นหรือไม่รัฐาพรนันทปิชาถ่ายภาพ wichatorn wongphan ห้าเช้าข่าวใหญ่ รายงานค่ะ